ขายบ้านเดี่ยวสุดหรูในสนามกอล์ฟเนื้อที่ 274 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 614 ตารางเมตร เป็นบ้านหรูหลังใหญ่ ความปลอดภัยสูง เพื่อนบ้านดี บรรยากาศดี ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก เวลาที่คุณผู้ชมจะซื้อที่อยู่อาศัยสักหลังนะครับ ปัจจัยภายนอกอย่างเช่นเพื่อนบ้านนะครับ สภาพแวดล้อมต่างๆ ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับ ที่จะเลือก เป็นตัวเลือกนะครับ ให้เราเลือกซื้อบ้านที่น่าอยู่น่าอาศัยนะครับสำหรับหลังนี้นะครับ 274 ตารางวา ถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยนะครับ แต่ด้วยความที่ เขาก่อสร้างอยู่ในเขตของสนามกอล์ฟนะครับ ก็ได้เพื่อนบ้านที่ดีรวมถึงบรรยากาศโดยรอบนั้นดีเลยทีเดียวนะครับ เวลาเรามาอยู่อาศัยก็เสมือนได้พื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้พื้นที่ต้นไม้ต่างๆของพื้นที่สวน พื้นที่บริเวณรอบๆนั้นเป็นวิวเป็นบรรยากาศให้กับตัวที่ด้วยนะครับคุณผู้ชม หลังนี้นะครับขาย 29,500,000 บาทนะฮะ อย่างที่ผมเรียนแจ้งคุณผู้ชมไปนะครับ ถ้าตัวบ้านอยู่ในบรรยากาศที่ดีนั้น เราก็ได้เปรียบเลยนะฮะ แล้วก็โครงการนี้มีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่หาบ้านไซส์ใหญ่สังคมดีเพื่อนบ้านดีนะครับ หลังนี้นะฮะเป็นบ้านไซส์ใหญ่เลยคุณผู้ชม มีทั้งหมด 4 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ตัวพื้นที่รับแขกนั้นน่าอยู่มากๆนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะฮะ ซึ่งการออกแบบของเจ้าของเน้นอยู่อาศัยภายในบ้านซะส่วนใหญ่นะครับ ฉะนั้นตัวพื้นที่โรงจอดรถที่เขาให้มานะครับ ก็ให้มาเยอะเหมือนกันนะครับ จอดได้ในร่ม 3 คัน ข้างนอก อีก 3 คันนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของ พื้นที่ภายในนะครับ ตัว พื้นที่พักผ่อนพื้นที่โซนรับแขกหลักๆเลยก็จะเป็น ห้องตรงนี้นะครับ ห้องนี้เนี่ยเขาจะโดดเด่นตรงที่ เป็นพื้นที่เปิดทะลุถึงชั้น2นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตัวกระจกบานใหญ่นะครับ ซึ่งน้อยหลังนะที่จะใส่เป็นเซตกระจกบานใหญ่ขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชม เมื่อใส่เป็นเซตกระจกบานใหญ่แล้วนะครับ ก็ทำให้ห้องนี้ นะฮะดูกว้างขวางโอโถงเลยนะครับเราสามารถนั่งทำงานหรือนั่งเล่นอยู่ในบ้านได้ทั้งวันเลยนะครับเพราะว่าในโซนของสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่ตรงนี้นะฮะบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับก็ค่อนข้างเงียบสงบนะครับเหมาะสำหรับคุณผู้ชมอยู่แบบ เน้นอยู่บ้านนะฮะเพราะว่าหลังนี้เขาออกแบบมาใกล้เคียงกับการใช้ชีวิตการอยู่บ้านเป็นหลักนะครับคุณผู้ชม ประโยชน์การใช้สอยของห้องตรงนี้นะครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งเล่นได้ทั้งวันนะฮะหรือจะเป็นพื้นที่รับแขกรวมถึงพื้นที่รับประทานอาหารด้วยนะครับตัวห้องครัวที่เขาให้มานะครับให้มาเป็น2เซตใหญ่ๆนะครับเซตที่เป็นห้องครัวไทยจะอยู่ด้านในนะครับห้องนี้นะฮะพื้นที่ตรงนี้เป็นครัวฝรั่งนะครับซึ่ง จะให้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆรวมถึงเคาน์เตอร์ built-in ทุกอย่างไว้ครบเลยคุณผู้ชมสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ island ตรงนี้ใช้สำหรับรับประทานอาหารเช้าได้แบบง่ายๆนะและยิ่งบ้านที่มีเด็กๆนะคุณผู้ชมเหมาะเลยทีเดียวนะครับในส่วนของครัวไทยนะฮะก็ให้เป็นตู้เย็นบานใหญ่มากๆนะครับด้านในเคาน์เตอร์เขาเตรียมไว้2ชุดนะฮะมุมนี้คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ ชงกาแฟได้อีกเช่นกันนะครับรวมถึงพื้นที่ทำอาหารตรงนี้นะครับให้เป็นเตาสแตนเลสนะฮะเป็นเตาแก๊สสแตนเลสชุดใหญ่ไว้1ชุดนะครับรวมถึง เสริมด้วยตัวเครื่องล้างจานให้ด้วยนะคุณผู้ชมแม่ในเรื่องของครัวนะเขาให้มาจัดเต็มมากแค่เฉพาะ2ครัวนี้ก็มูลค่าก็หลักล้านแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ต่อเนื่องมานะฮะในส่วนของ ตัวพื้นที่สระว่ายน้ำนะครับตรงนี้สระเป็นสระใหญ่นะคุณผู้ชม9เมตรคูณ4เมตรนะฮะยาว9นะครับกว้าง4เมตรเป็นสระระบบเกลือนะฮะซึ่ง เป็นสระที่ใหญ่ๆเลยแล้วก็อยู่ชิดกับบริเวณสนามหญ้านะครับซึ่งในส่วนของตัวสนามหญ้านะคุณผู้ชมก็เป็นเปิดเป็นพื้นที่กว้างนะฮะอันนี้เราอยู่ในบ้านก็ได้รับความโปร่งโล่งสบายนะครับไม่ถือว่าเป็นบ้านที่อึดอัดเลยคุณผู้ชมลองสังเกตหลายหลังนะถ้าหลังไหนที่แบบพื้นที่น้อยๆนะครับเราจะรู้สึกอึดอัดแต่หลังนี้คุณผู้ชมสระว่ายน้ำแบบเปิดเลยนะฮะแล้วก็ในฝั่งของ ตัวพื้นที่ขอบๆต่างๆนะพื้นที่จะต่ำกว่าเขาจะทำเป็น slope นะคุณผู้ชมในส่วนของตัวบริเวณบ้านบริเวณสระว่ายน้ำนั้นจะสูงกว่าเวลาฝนตกหนักๆลงมานะครับน้ำก็จะเร่นไหลลงบริเวณขอบๆทั้งหมดนะฮะรั้วนะครับก็เป็นรั้วปูนให้มาเรียบร้อยแต่ถ้าหากคุณผู้ชม อยากจะได้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะก็สามารถเสริมเป็นแนวต้นไม้ได้แต่ที่นี่เขาไม่ได้ทำรั้วสูงเพราะว่า โดยบริเวณรอบๆเนี่ย บรรยากาศของ เพื่อนบ้านร่มรื่นอยู่แล้วนะครับเขาจะทำแค่บางส่วนนะฮะบางมุมที่ติดกับเพื่อนบ้านจริงๆอย่างด้านนี้นะครับรั้วก็จะสูงกว่านะครับแต่ถ้าเป็นรั้วที่ ได้เห็นวิวพวกต้นไม้ต่างๆของส่วนกลางนะครับของโครงการเขาก็ไม่ได้ทำรั้วสูงนะฮะและอย่างตรงนี้เนี่ยมี ต้องผ่านรปภ.นะครับอีกชั้นหนึ่งนะกว่าจะถึงข้างในตรงนี้ฉะนั้นได้ทั้งเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่งเลยนะครับและส่วนของรถต่างๆที่เข้าออกก็ไม่เยอะด้วยนะครับคุณผู้ชมก็มีเข้ามีออกแต่ไม่ได้ส่งเสียงดังรบกวนนะครับในขณะที่เราอยู่ในบ้านนะคุณผู้ชม ด้านนี้ก็อีกเช่นกันนะครับแหมสวยๆกว้างๆเลยถ้าเราดูจากการวาง ตำแหน่งของบ้านและการจัดสวนนะดูแล้วเหมือนจะไม่ใช่274ตารางวาคุณผู้ชมความรู้สึกว่าเฮ้ยมันกว้างเป็นไร่เลยหรือเปล่านะฮะแต่จริงๆแล้วมันได้วิวรอบๆข้างด้วยนะครับก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้เรารู้สึกกว้างขวางอยู่สบายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปกันเลยนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับเข้ามาเมื่อกี้เราไปฝั่งครัวเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อเข้ามาปุ๊บเลี้ยวซ้ายมาทางด้านนี้นะครับก็จะมีห้องนอนชั้นล่างอยู่1ห้องนะครับซึ่งจะอยู่บริเวณด้านขวามุมทางด้านนี้นะฮะ ตัวห้องนอนของเขาเป็นห้องใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมไม่ได้ทำแบบแค่ให้มีห้องนอนชั้นล่างนะอันนี้แบบจัดเต็มห้องน้ำสวยๆตัวห้องนั้นเชื่อมกับบริเวณสระว่ายน้ำนะครับซึ่งห้องนี้นั้นเหมาะมากๆเลยเจ้าของบ้านอยู่เองก็ได้นะครับหรือจะเป็นให้แขกมาพักห้องนี้ก็ได้นะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยได้ความ ได้วิวตัววิวสวนนะครับและอีกอย่างหนึ่งตัวห้องต่างๆเขาตกแต่งไว้ครบทั้งหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมแค่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะฮะแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วไม่ต้องมาเสียเวลาแต่งบ้านเองนะครับเขาจัดไว้ให้ทั้งหมดเลยนะฮะ บ้านนี้นะรับแขกนี่ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เสียดายนะครับในวันที่เราไปถ่ายทำก็มีฝนตกลงมาบ้างนะครับแต่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นหลากหลายบรรยากาศเนาะถ้าช่วงแดดละออง แดดร้อนๆก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะคุณผู้ชมจัดมาเป็นห้องน้ำใหญ่ๆเลยแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนนะครับข้อดีของการแยกโซนเปียกโซนแห้งและใส่กระจกบานใหญ่อย่างนี้นะคุณผู้ชมห้องน้ำเราดูแลง่าย นะครับล้างก็ง่ายทำความสะอาดก็ง่ายนะไม่เลอะนะฮะ มีพื้นที่นั่งด้วยนะแม้เวลาผู้สูงอายุจะอาบน้ำก็มีมุมนั่งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งก็ก่อขึ้นมาเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแล้วตัวกระเบื้องนั้นจะไม่ใช่กระเบื้องที่มันลื่นนะจะหยาบๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมปลอดภัยด้วย ดูพวกตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับก็ยังเสริมเป็นตู้กระจกนะฮะเป็นตู้โชว์เวลาเรามีกระเป๋าต่างๆนะก็ใช้ตรงนี้เป็นตู้โชว์ได้ด้วยนะครับสำหรับมุมต่อมานะครับมีห้องน้ำแขกไว้1ห้องใหญ่ๆอยู่ฝั่งขวามือนะครับสำหรับมุมซักผ้าจะอยู่ห้องนี้เลยนะฮะตำแหน่งของ มุมห้องซักผ้าต่างๆเนี่ยเวลาจัดอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยจะใกล้กับตัวห้องนอนชั้นบนและห้องนอนชั้นล่างนะก็จะแยกออกจากโซนครัวเลยนะ คุณผู้ชม อันนี้โซนด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคุณผู้ชมตั้งเครื่องซักผ้าต่างๆหรือตากผ้าในร่มได้นะฮะนี่เพื่อนบ้านของเรานะเป็นบ้านไซส์ใหญ่ๆไม่ขี้เหร่เลยนะครับคุณผู้ชม สภาพแวดล้อมของชุมชนนี้นะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับหลังใหญ่ๆแบบนี้นะครับที่ไม่ลืมหรือลืมไม่ได้เลยคือตัวห้องแม่บ้านนะครับเราต้องมีห้องแม่บ้านไว้ด้วยนะฮะนี่มีห้องน้ำไว้เรียบร้อยนะครับเสริมแค่เตียงแค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชม ทำเผื่อไว้เรียบร้อยแบบไม่ขี้เหร่เลยนะ โดยรวมนะครับชั้นล่างก็จะมีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราแวบดูห้องน้ำตรงนี้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงชั้น2นะครับ แม่ชั้น2ก็สวยโดดเด่นไม่แพ้กันผมชอบการตกแต่งของห้องนอนของเขานะ การจัดใช้เฟอร์นิเจอร์การจัดวางต่างๆเนี่ยผมว่าดูแล้ว เงียบเรียบนะเรียบหรูดีนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือตัวห้องน้ำสำหรับแขกนะครับ เน้นใช้งานเป็นหลักนะสุขภัณฑ์ก็จัดให้เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้น2กันต่อนะคุณผู้ชม ในส่วนของชั้นบนนี่จะเรียกได้ว่าความรู้สึกเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยนะครับคุณผู้ชม พอขึ้นมาตรงนี้นะครับตัว ของห้องนอนนะฮะก็จะอยู่ทางฟากนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็นพื้นที่ เป็นโถงทะลุนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นโถงทะลุนะพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยอาจจะใส่เป็นตัวชุดเฟอร์ใหญ่ๆ พื้นที่ส่วนกลางของชั้นบนได้นะครับ แต่ด้วยความที่ต้องการให้ตัวชั้นล่างนั้นมีความโปร่งโล่งนะครับ ก็เลยปรับตรงนี้เป็นโถงทะลุถึงชั้น 2 ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของห้องนอนนะฮะห้องนี้ก็จะขนานกับตัวห้องข้างล่างนะครับ ก็ได้วิวเหมือนกันนะห้องนี้ สำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องใหญ่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชม มีความหรูนะฮะเรียบหรูดูดีนะครับ อยู่แล้วไม่เบื่อนะ ห้องก็โปร่งๆโล่งๆนะครับคุณผู้ชม ตัวชุดเตียงก็ให้มาเป็นเตียงขนาด king size นะฮะ แล้วก็ตัวห้องน้ำนะก็มีเป็นเสริมเป็นตัวกระจกบานเปิดนะครับ แล้วก็เพิ่มด้วยตัวผ้าม่านไว้ด้วยนะฮะ ก็ได้วิวสวยๆอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าตัวอ่างอาบน้ำนี่ไม่ได้ซื้อมาเพื่อ อาบน้ำอย่างเดียวนะ ก็เป็นงานโชว์ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม และยิ่งตัวห้องน้ำแล้วนะฮะ ก็แยกไว้อย่าง กว้างขวางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนอาบน้ำต่างๆนะ โซนล้างหน้าทุกอย่าง มีจัดแบ่งโซนไว้ครบทั้งหมดนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะตัวพื้นที่ล้างหน้านะคุณผู้ชม โอ้เคาน์เตอร์เขาแบบจัดเต็มเลยคุณผู้ชม เป็นห้องน้ำที่สวยอีกห้องหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมแบบ เดี๋ยวนี้เรามักจะติดโทรศัพท์เนาะ หลายท่านนะอาจจะอยู่ในห้องน้ำนานนะครับ ฉะนั้นถ้ามีห้องน้ำสวยๆดีๆนะครับ กว้างๆนั้นก็ น่าอยู่น่าใช้งานนะครับ อันนี้เป็นตู้ต่างๆภายใน สีภายในกับภายนอกจะต่างกันนะ สีภายในของตู้ก็เป็นโทนสีขาว นี่กระจกนี่ก็เปิดสำหรับใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคุณผู้ชม ป่ะ เดี๋ยวเรา ไปกันต่อนะครับ ที่ลืมไม่ได้เลยคือตัวห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวนี่ใส่เป็นตู้เสื้อผ้าแบบจัดเต็มนะครับ โต๊ะนะมีพื้นที่สำหรับเก็บนาฬิกาพวกเข็มขัดต่างๆได้ด้วยนะครับ รวมถึงตู้โชว์นะฮะเป็นตู้บานกระจกบานใหญ่นะ ห้องนี้เนี่ยแบบอัดฟังก์ชันมาแบบจุใจเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เราแค่เอาทีวีมาตั้งนะฮะอย่างเดียวแค่นั้นเอง ภายนอกด้านนี้นะครับก็เสริมด้วยตัวระเบียงนะโอ้ระเบียงก็ใหญ่ๆกว้างๆเลยคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนอนใหญ่ชั้นบนตรงนี้นะครับสำหรับอีกห้องหนึ่งนะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะเราขึ้นบันไดมาก็จะเจอเลยนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะเป็นห้องไซส์เล็กลงมานะครับ พวกตู้ต่างๆโต๊ะเขียนหนังสือนะมีไว้ให้ครบเลย ทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะครับคุณผู้ชม พื้นที่แต่งหน้านะอันนี้ก็ไม่ลืม ให้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงาน built-in นะครับ built-in แบบจุใจเลยนะฮะ ก็ดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายในส่วนของถ้าบ้านที่มี built-in เยอะๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมต้อง อัดปลวกนะ ต้องฉีดปลวกบ่อยหน่อยนะครับ ในมาตรฐานทั่วไปก็ปีละครั้งมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้ฉีดรอบๆบ้านด้วยนะครับโดยเฉพาะบ้านที่ใช้ built-in เยอะนะ คุ้มนะครับเราใส่ไปเหอะนะฮะฉีดไปเหอะยังไงก็คุ้มเพราะว่าเวลาเขาเข้ามาทีนึงเนี่ย มันเอาไม่อยู่นะฮะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนนะ แต่ว่าระบบปลวกของเขาก็มีไว้ทุกหลังนะครับมีไว้หมดและยิ่งยุคสมัยใหม่เนี่ยโอ้ เขาเดินไว้อย่างดีเลยนะครับเพราะว่าใช้ตัวงานไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราไปกันต่อนะครับสำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายของหลังนี้นะครับห้องนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคุณผู้ชม เขาคุมธีมนะครับคุมธีมการตกแต่งต่างๆถึงแม้ว่าแต่ละห้องเนี่ยอาจจะใช้เฟอร์ไม่เหมือนกัน นะครับแล้วก็การตกแต่งนั้นไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะแต่ว่าคุมธีมพอคุมธีมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกัน แค่คุมสีให้เข้ากับโทนเดียวกันบ้านก็น่าอยู่แล้วคุณผู้ชม โซนแต่งตัวแยกไว้ภายในแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านในสุด โซนแต่งตัวกับตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมี กระจกมีประตูกั้นไว้ทุกๆครั้งนะครับก็กันเรื่องความชื้นด้วยแหละคุณผู้ชม ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะชิดกับผนังด้านนอกนะครับเวลาแดดส่องมาก็ทำให้การระบายอากาศได้ดีนะแล้วก็มีประตูปิดกั้นระหว่างตัวห้องน้ำกับพื้นที่ แต่งตัวต่างๆนะครับลองสังเกตดูแต่ละจุดก็จะมี ประตูกั้นเอาไว้นะครับกันความชื้นนะฮะถ้ามีความชื้นเข้ามานะครับก็ทำให้พวกเฟอร์ของเรานั้น อายุการใช้งานก็จะสั้นลงนะครับอันนี้คือเขาคิดเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะ มุมนี้นะครับก็เป็นกระจกบานใหญ่อีกเช่นกันนะครับก็ได้วิวนะฮะได้วิว ตัวสนามหญ้าด้านหน้านะครับแล้วก็มีระเบียง เล็กๆนะครับไว้ให้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ถ้ามีลูกหลานนะเด็กๆเขาอยู่ประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วล่ะถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้นะครับ274 ตารางวานะครับอยู่ในสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่ตรงนี้นี่เองนะครับ29,500,000 บาท ทำเลดีเพื่อนบ้านดีนะครับสังคมนั้นดีนะอันนี้การันตีได้เลย เงียบสงบปลอดภัยนะครับ แล้วก็เข้าออกได้สะดวกด้วยอาหารการกินต่างๆ นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตลาดแมคโครนะฮะรวมถึงกาดฝรั่งก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เองนะครับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ สำหรับบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านสวยๆอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ
Why?